ข่าวอินดี้ขยี้ทุกข่าว
ได้ยินเสียงดังปึ้ง ผมก็ใจว่าความร้านนี่แหละแต่ก็ บ้านราคาบ้านจะ ตั้งอยู่ปักแป๊บนึงไม่นานครับประมาณ
30 วิได้
ครับแป๊บเดียวครับไม่นานแต่ก็เงียบไป ครับผมก็เข้าใจว่าเป็นฟ้าลั่นธรรมดานั่นนะ
ซึ่งมีรอยร้าวรอยเล็บไหม
ผมไม่ครับยังไม่ได้เดินดูครับไม่รู้ว่ามีแล้วบ้านที่บ้านไม่มีครับ
เสียงดังปึ้งเลย มันไหวเสียงแผ่นดินมันไหวถึงดังปึ้งผมก็ว่าเสียงอะไรผมก็ออกมาดู ปรากฏว่ามันเป็นแผ่นดินไหว นี่แผ่นดินไหวนครศรี นะครับ เมื่อวานนี้แผ่นดินไหวหนองบัวลำพู วันนี้แผ่นดินไหวนครศรี นะ โอ้โห ไหวกันทั้งภาคเลยตอนนี้ ไหวทั้งภาคอีสานทั้งภาคใต้ตอนนี้ นะไหวกันไปหมด ระแวงกันไปหมดแล้วตอนนี้ไหว ลึก3 โล 2 โลบ้าง ไหวจนรับรู้แสงสะเทือนได้ แต่ว่าก็ไม่มี SMS เตือนภัยนะยังไม่มีนะ <laughs> นะ SMS เตือนภัยอยู่ไหนก็ยังไม่รู้เว้ย นะยังไม่มีใครเตือนภัยเท่าไหร่ นะแล้วถ้ามันไหวมากกว่านี้ทำไงวะเนี่ย โอ้ดีนะว่าแต่ว่านครศรีนี่เป็นสวนยางเป็นสวนผลไม้เป็นสวนไร่เนี่ยอะไรว่าไปนะไม่มีตึกสูงถ้ามีตึกสูงนี่คงได้วิ่งวิ่งหนีกันนะ ใช่ไหมคงได้วิ่งหนีกันลงตึกกันจ้าละวันนะเมื่อยขาอีกเลยไหม โอ้ นะ ก็ขนาดอยู่บนพื้นดินยังได้รับรู้แสงสั่นสะเทือนนะดังตึ้มเลย ชาวบ้านยังบอกว่าดังตึ้มเลยอะ ถ้าเกิดว่ามีตึกสูงอยู่นี่โอ้โห ก็คงจะแบบว่านะสั่นสะเทือนกันตึ้มตั้มตึ้มตั้มเลย นี่แหละอะไรที่มันไม่เคยเกิดมันก็เกิดขึ้นแน่ เกิดขึ้นหนักๆด้วยช่วงนี้ นะอาเพศในอาเพศนายกอุ๋งอิงไง อะไรไม่เคยเกิดไม่เคยเห็นก็ได้เห็นเนี่ยอัศนีบาทฟ้าผ่างานซ้อมวันพืชมงคลนะเคยเห็นไหมอ่ะ ไม่เคยเห็น อยู่ก็มีฟ้าผ่าเสาไฟเปี้ยง ดังสนั่นสนามหลวงนี่ ฮะ โอ้โห อะไรไม่เคยเกิดมันก็เกิดแล้วตอนนี้ นะพี่น้องประชาชนทั้งหลายนะครับนี่ขนาดแค่อยู่ 4-5 เดือนเนี่ยฟ้าพิโรธแผ่นดินสะเทือน ขนาดนี้ถ้าอยู่1 ปีนี่คิดว่าคงน่าจะมีอะไรอีกเยอะแยะมากมายนี่ ฮะ นะคิดว่าคงจะมีแบบว่าฟ้าถล่มดินทลายเลยต่อไปดินทลายแล้วตอนนี้แผ่นดินไหวไปแล้ว เหลืออะไรอีก เหลือสึนามิเหรอระวังให้ดีนะแผ่นดินไหวภาคใต้นี่ระวังให้ดีเรื่องสึนามินะ มันจะเกิดขึ้นมาอะไรเราก็ไม่รู้หรอกนะมาตีสี่ตีห้าไม่รู้เลย ฉะนั้นต้องระวังอาเพศใหญ่ นะ นายกอุ๊งอิ๊งนี่ตัวทำอาเพศจริงๆนะอยู่แป๊บเดียวอาเพศเยอะมากเลยอะ นะโอ้โห ออกไปเถอะนะประเทศชาติจะได้สงบเราออกไปเถอะ นะ โอ้ไม่ใช่ธรรมดาแล้วเนี่ย นะ
เนื่องจากตอนนี้ YouTube มีการปรับลดรายได้เป็นอย่างมาก แอดมินจึงอยากจะขอกำลังใจทุกคนนะครับ สนับสนุนให้แอดมินได้ทำรายการต่อไป โดยสามารถบริจาคได้ที่เลขบัญชีนี้ หรือสแกน QR Code หรือเลขพร้อมเพย์ก็ได้นะครับ หรือใครสะดวกกด thank you ผ่านช่อง YouTube ก็ได้ ต้องขอกำลังใจทุกคนด้วยนะครับ